โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นโครงสร้างที่ได้รับความนิยมอย่างมากในการก่อสร้างในประเทศไทย เนื่องจากเป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแรง ความยืดหยุ่น และมีราคาที่ถูกกว่างานโครงสร้างเหล็ก รวมไปถึงความเชี่ยวชาญของช่างในโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ก็ยังมีมากกว่างานโครงสร้างเหล็กด้วย โดยลักษณะเด่นของงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก มีความแข็งแรง รับแรงอัดได้สูง และยังได้ความยืดหยุ่น และความสามารถในการรับแรงดึงของเหล็กเข้ามาช่วยเพิ่มคุณสมบัติที่ขาดไปของคอนกรีตอีกด้วย โดยวัสดุในงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กคงจะหนีไม่พ้นคอนกรีตอย่างแน่นอน ซึ่งส่วนประกอบของคอนกรีตประกอบไปด้วย ปูนซีเมนต์ หิน ทราย น้ำ และน้ำยาผสมคอนกรีต โดยอัตราส่วนจะแตกต่างกันไปตามการใช้งานในแต่ละพื้นที่ สำหรับท่านที่ต้องการผสมคอนกรีตเอง จะมีสูตรสำหรับผสมคอนกรีตเพื่อนำไปใช้ในงานพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ สูตร 1 2 4 คือ ปูนซีเมนต์ 1 ส่วน ทราย 2 ส่วน และหิน 4 ส่วน โดยปริมาณในการผสมปูน 1 คิว แต่ทั้งนี้การผสมคอนกรีตเองจะทำให้ได้คอนกรีตในปริมาณที่น้อย ไม่เหมาะกับงานขนาดใหญ่ โดยในกรณีหน้างานขนาดใหญ่ สามารถสั่งคอนกรีตซีเมนต์แบบผสมสำเร็จมาใช้งาน จะสะดวกและได้มาตรฐานมากกว่า ซึ่งในการสั่งคอนกรีตผสมเสร็จเอง ก็ต้องมีการวางแผนในการใช้งานอย่างดี เช่น รถโม่สามารถเข้าหน้างานได้หรือไม่ ใช้คอนกรีตปริมาณเท่าไหร่ กี่คิว โดยปริมาณคิวนั้นย่อมาจากคิวบิกเมตร ฉะนั้น 1 คิวจะมีปริมาตรคอนกรีตกว้าง ยาว สูง 1 เมตร โดยเมื่อลองนำคอนกรีต 1 คิวมาตัดแบ่งพื้นที่หนา 10 เซนติเมตร จะตัดได้คอนกรีตจำนวน 10 แผ่น หรือ 10 ตารางเมตร นอกจากคอนกรีตแล้ว ส่วนที่เข้ามาเป็นตัวช่วยคอนกรีตในการเพิ่มแรงดึงคือ ส่วนของเหล็กเส้น โดยจะใช้เหล็กเส้นกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 ถึง 15 มิลลิเมตร หรือใช้เหล็กข้ออ้อยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 ถึง 40 มิลลิเมตร โดยเหล็กเสริมในโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดของเหล็กและวิธีการผูกเหล็กนั้น ก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งานของโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนั้นๆ